สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อุตาย
สวัสดีครับผม
คนเยอะไหม
อุตา
สวัสดีครับ
อุตา
อุยจ่าอุยจ่า
เฮ้ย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 
คนเยอะมาก
คนเยอะจัง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจ้า
สวัสดีครับ
เธอเธอ เธอ
เออ
ใจเย็นๆกันนะ ใจร่มๆใจร่มๆ
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นทุกคนตื่น้เต้น
โอ
วันนี้คนเยอะมากๆเลย เอาไหนหนึ่งสองสามขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้โห
พี่ดิวบอกว่าเพิ่งจะขอให้เขาหยุด
โอ้โห
จริงพี่เพิ่งจะขอให้เขาหยุดใจร่มๆมันก่อน
ดีใจดีใจคนคนมาเชียร์เยอะ
คนขัดแย้งกันยังไงไม่รู้นะ
เอ อนะมาเจอกันวันนี้เราเริ่มต้นจากการ say hello กันก่อนเราเป็นคนไทยแล้วเริ่มจากสวัสดีกันก่อนเลยดีกว่านะคะสวัสดีพร้อมๆกันดีกว่ากันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันก่อนบางคนบอกไม่รู้จักเราไม่เคยเจอเรามาก่อนเลยเราเป็นแบบศิลปินเกาหลีหรือเปล่า
โอ้โหถึงแม้น่าจะให้แต่ก็
เอออะไรอย่างเงี้ยแนะนำตัวนิดนึง
ครับ อ่า สวัสดีครับ
เออ
ดิวอรุณพงษ์ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมต้องขยับเสื้อด้วย
พอพอพอแนะนำตัวไปเสร็จปุ๊บหันไปเจอคนหัวสีชมพูตกใจเลยอ่ะ
เปลี่ยนประเทศไปญี่ปุ่นดีกว่า เขาเตรียมรับไงเตรียมรับ
พี่ดิวตกใจคนสีชมพูแต่ผมตกใจพี่ดิว
อุ้ย
นะเดี๋ยวผม สวัสดีครับผมดิวเนี่ยโอ้โหหล่อมาก
หล่อมาก
ดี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 
มาดเยอะมากจริง
โอเคครับผม
อ่ะคนที่สองบ้างดีกว่าค่ะ
ไปไปแคนใหญ่พี่รักแคน
ครับฮะ
โอเคจัดการ
โอเคครับผม
โอเคครับ
สวัสดีครับ CanAtirut ครับ
เนี่ย ดูแล้วคนสุดท้ายยืนแบบเรียบร้อยมากอ่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคนนี้เดี๋ยวดูเสียงเขาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อ่า อ่า
สุภาพบุรุษจุฑาเทพมากจริง
โอ้โห จริงฮะ
ไม่เห็นไม่เห็นมีใครบอกว่า
นี่นี่ขนาดยังไม่แนะนำตัว
นี่ไม่เห็นมีใครบอกว่าวันนี้รณพีจะมา
เออ
เพียงขวัญทำตัวไม่ถูก
เขาเขา ขอโทษทุกคนด้วยนะฮะก่อน ก่อนจะฟังรณพีแนะนำตัว อ่าชี้หน้าชี้หน้าไม่พูดก็ได้ไม่พูดก็ได้เออไม่พูดก็ได้
มา
โอเคได้ยังครับ
แนะนำตัวดีกว่าครับ
สวัสดีครับคุณชายสหรัฐครับ
ชัดมากโอเคปะ
อ่า
ชัดเจนนะ
ได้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 
โอ้ชัดเจนมากเลย
โอเคปะ
ครับ
drop เลยอะ
สวัสดีครับผม
ดู
อ่า
ต้องบอกว่าหนุ่มเกาหลีกับหนุ่มญี่ปุ่น drop ไปเลยอะเจอคุณชายไปคนเดียวอะ
อ่า สวัสดีอยากจะสวัสดีเหมือนกันสวัสดีครับคุณชายข้าวต้มมัดครับ
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
ยังไงยังไงน้องสิงโต
อยากดูบ้าง
สวัสดีครับผมสิงโตสหรัฐครับ
โอ้โห
อ่ามีท่าเรามีท่าด้วย เขินไหมเขินไหม
ผมว่าเขาหล่อไปพี่
ไม่เป็นไรอาจจะไม่ใช่ทางของเรา
ไม่มันมีมูฟมันมีต้องมีมีความแตกต่างไงเราเป็นสาม
ไม่
อ่า
หนุ่มสามสไตล์
ลองสิงโตลองคิดดูถ้าพี่ทำท่าเดียวกับสิงโตพี่ไม่ได้กรีดพี่ได้อ้วก
ในลองในลองในลองลอง
พี่ว่าพี่ได้อ้วก
ลองทำพร้อมกันนะลองทำพร้อมกันหนึ่งสองสาม โอเค
จริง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 อย่าเลยเสียดายอาหารทุกคนที่กินเข้าไป
ผมก็พยายามอยู่โอเค นะคะวันนี้หนุ่มๆมาร่วมกิจกรรมในบ้านหลังใหญ่ของเราต้องบอกว่าคราวนี้หลังใหญ่เพราะเราก้าวสู่ระดับโลกเลยทีเดียว
อ๋อนี่เลย
นะทุกคนมีหมดอาถือโชว์
นี่ครับ นี่เลยโครงการ My World ของเรา
ให้เราถือรวมกันเราถือรวมกัน
นี่ อ๋อนี่ถ่ายรูปเหรอ
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ่ายรูปเป็นพยานก่อน
มานะคะเป็นพยานว่าเรานะมาจะมาช่วยกันโหวต
อยาก อยากจะจ้างไปสู่ศาลซูมศาลพระภูมิที่บ้านนึงเลย
ทำไมล่ะถูกเยอะมาก
ทำไมอ่ะ
เออลักษณะเหมือนพราหมณ์
เลย <laughs> ไปแซวพี่เขา
แซวพี่เขาตัวเองก็ไม่ได้ต่างไปจากพี่เขาเลยนะ
อ๋อวันนี้เราปล่อยผมไงอ๋อ
ใช่นี่ เรียนมาหลายสี
อ๋อ
คุณ
เลยได้
คุณเคยคุณเคยดูลามะของของประเทศเนปาลป่ะ
ลามะกระทิง
อ่าฮะที่นั่งสมาธิเยอะๆ
ใช่ใช่ที่ที่มีเขาน่ะลามะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่พี่
นี่ผมสงสัยนิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
ไอ้ตะงอยอันเนี้ย
จะ
จะงอยเนี่ย
เขาเรียกว่า
งอย
ไม่เดี๋ยวก่อนนะการจะ
เรียกจะงอย
เฮ้ย
ใช้คำสิงโตการจะใช้คำเราเรียกว่าจะงอยไม่ใช่จะมอยนะ
ไม่
บ้าน
โอเคโอเค
ของ
พี่ดิวเขา
ปอยเรียกปอยผมมาเรียกปอยผม
บ้านผมเอ่อ อ่าเขาอันนี้มันคืออะไรครับตะงอยอันเนี้ยตะงอยเนี่ย
เคยดูอวตารไหม
เพลีย
อ่า
อ่าเวลาเราเจอคนที่เรารู้สึกว่าเราจะสานสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเราเอาจะเราจะเอาตะมอยเนี่ยเราจะเอาจะงอยเนี่ยไปแบบว่า
อ๋อ
เชื่อม
เชื่อ
อ่
สัมพันธ์
มสัมพันธไมตรี
าอยากเป็นอวตาร
อ่า
ผมก็นึกว่าเอามาไว้มัดใจแฟนๆแถวนี้
อ่า
อ๋อ
ประโยคสวยๆเยอะนะ
พี่ดิวพี่ดิว
เดี๋ยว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 
พี่ดิว ผมคิดว่าอะไร
โอ้ย เป็นมุกมุกแบบนี้ไม่ใช่ทางของเราแล้วเรามุกไม่ได้จริง
คือถ้าผมพูดอย่างเงี้ยมันไม่ได้อย่างนี้พี่
ไปแซวน้อง
มันไม่ได้อะ
ก็เขาเป็นคุณชายนุ่มๆเออนะคะเดี๋ยวต้องบอกกันก่อนว่าสำหรับการร่วมกิจกรรมนี้กิจกรรมเป็นกิจกรรมพิเศษ
อ่าอ่าอ่าได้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  ครับ
ซึ่ง P แอนด์ จี เนี่ยนะคะร่วมกับทางเทสโก้โลตัสเนี่ยทำโครงการต่อขยายจากการรณรงค์แรกนะคะของทางสหประชาชาตินั่นคือโครงการ
ครับ อืม
My World
ครับผม
นะคะก็เป็นการรณรงค์นะหาประเด็นร้อน สิบหก ประเด็น
ที่อยากแก้ไข
อ๋อที่อยากแก้ไขแต่ว่าวันนี้เนี่ยทาง
ครับผม
P แอนด์ จี ร่วมกับ Tesco Lotus เนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะ
ใช่แล้ว
เราเน้นเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องโลก
อ่า
ประหยัดทรัพยากร
อือหือ
นะคะในวันนี้เราก็จะมีให้เลือกแค่หกข้อพอ
ครับผม
จากหกประเด็นจากสิบหกประเด็น
คือจริงๆก็คือคนหนึ่งโหวตหกข้อแหละ
แค่หกข้อพอ
แค่หกข้อพอว่าอยากจะ
ใช่
คัดเลือกคัดเลือก
แก้ไขปัญหาไหนมากที่สุด
คือนี่เป็นหัวหัวข้อที่เขาคัดเลือกมาแล้วแล้วเรามาเลือกต่อ
จบ คัดเลือกมาแล้ว
อ๋อคือวันนี้เนี่ยเราจะมีทั้งหมด สองพันห้าร้อย ใบ
สองพันห้าร้อยใบ
เราอยากจะรู้ว่าใน สองพันห้าร้อย เสียงของเรานี้หกประเด็นร้อนจะมีอะไรที่อยากแก้ไขบ้าง
ถูกเป็นเรื่องเร่งด่วนที่อยากจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรโลกนี่ต้องบอกว่าระดับโลกนะ
อืม
นะคะอย่างเมื่อกี้ไม่เคยเป็นพี่กันพูดไปแล้วในเรื่องของดาวนี่เนี่ยเขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ครับ
save เรื่องน้ำเรื่องการใช้น้ำเพราะเป็นดาวนี่น้ำเดียว
ใช่แล้ว ถูกต้อง
ใช่
แล้วนี่น้ำเดียว
ดาวนี่น้ำเดียว
ไม่เปลืองน้ำไง
ไม่เปลืองน้ำ
อ๋อครับ
คือจากปกติเคยซักผ้ากันนะ
เคยครับเคย
เคยซักเคยซักมา
เคยบ้างครับ
เคยบ้างเคยบ้าง
น้องกันนะใช่สิ นี่ไงคุณแม่กับคุณน้องช่วยตลอดเนี่ยนะคะถ้าสมมติเราซักผ้าเนี่ยเราล้างน้ำจากการใช้ผงซักฟอกแล้วเนี่ยอย่างน้อยน้องต้องมีสามน้ำต่อฟอง
อ่า
ถูกต้องแล้ว
จะหมด นะคะแต่ว่าดาวนี่น้ำเดียวเนี่ยช่วยลดขั้นตอนน้ำสุดท้ายออกไปได้
ครับ
แทนที่สามน้ำเราก็ใช้แค่สองน้ำพอแล้วนี่แบบนี้เดี๋ยวก็ถือโชว์
อืม นั่นไงแล้วผมว่าอีกอย่างหนึ่งที่ดีคือเป็นเป็นแบบว่าเป็น
กับ
refill ไง
เป็น refill
พอเป็น refill ปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องซื้อขวดพลาสติกใหม่ตลอดเวลา
อืม
จู
ถูกถูก
เราก็เสริมไปเสริมไปเติมไปเติมไปแล้วตรงนี้เนี่ยมันประห่ยัด
ใช
ประหยัดทรัพยากรประหยัดเงินกว่าด้วย
อ่า จริง
ครับ
นะคะแล้วก็เราใช้กับขวดน้ำเปล่าที่บ้านก็ได้ ดื่มน้ำเสร็จแล้วก็ใช้ refill ใส่เลย
เออใช่ใช่ใช่ถูกต้องแล้ว
เนี่ยนะ
หรือถ้าพี่แคทพี่แคทส่วนใหญ่ใช้กรอกปาก
กรอกปากเอาเลยเนาะตัวหอมขนาดนี้ขอบคุณมาก
ไม่ใช่
เอาไว้ปรับไว้นุ่มจ้านะคะครึ่งฝานี่ใช้กับผ้ายี่สิบห้าผืนนะคะเพราะเข้มข้นมาก
ก็รักเธอ ครับ
อ่ะนะประหยัดน้ำได้ถึงยี่สิบสองล้านแก้วนะต่อปี
โอ้โห
เยอะมากนะ
อันนี้ทำให้เรานึกถึงไปตอนที่ตอนตอนน้ำท่วมเลยนะ
โอ้ยี่สิบสองล้านแก้ว
ใช่
วันที่เราไม่มีน้ำจะกินกันน่ะ
อ่าฮะ
นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเราต้องประหยัดตั้งแต่วันนี้
จริงนะมันไม่ส่งผลทุกอย่างนะถ้าเกิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมบ้างเนี่ยอย่าง
ใช่
อ่า
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมอย่างเงี้ย
อ่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมผมเราดูแลผมเนี่ยเราเซ็ตผมทุกวันเนี้ย
ครับผมผมงี้ฮะ ครับ
เราต้องเลือกการดูแลผมให้มันดีขึ้นดังนั้น
อืม
นี่เลย
ผลิตภัณฑ์ที่เลือกแล้วยังช่วยโลกได้ก็แนะนำแพนทีนโปรวี
อืม
นะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะมีการนำเทคโนโลยีที่ช่วยการประหยัดเรื่องการใช้พลาสติกลง
ก็คือ
อ่าฮะ
ร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย
ใช่นะคะตัว packaging นี่แหละ
ก็คือ packaging เนี่ยดีไซน์มาเพื่ออาตอบรับกับ
จะบางลงใช่ไหม
การประหยัด
โครงการการประหยัด
อ่า
ใช่อันนี้ขอขอถามแฟนๆหน่อยแล้วกันครับอยู่ที่บ้านสระผมไหมครับ
นะคะ แม
เดี๋ยว่เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้า ฮะ
ถามพี่ด้วยดิคำถาม <laughs> พี่จะได้ตอบอีกคำตอบหนึ่ง
ไม่ต้องถามพี่ดิวเพราะพี่ดิวไม่สระอยู่แล้ว
พี่สาวเป็นไตรมาส
เป็นไงพี่สาม
แม่
พี่สาวเป็นไตรมาสสามเดือนครั้ง
เดือนครั้ง อ้าวอยู่อยู่ที่บ้านสระผมไหมครับ ถ้าคุณสระผมแสดงว่าคุณรักผม
อ้าว น้อง
ตื่นก่อนตื่นก่อน
พี่ลงไม่ได้อ่ะ
พี่ดิวพี่ดิว
เออ
พี่ดิวไปไม่ถูกอ่ะ
มันเป็นการเล่นมุกอะไรที่แบบว่าฟังแล้วตาวิ่งมิ่งมิ่งมิ่งโอ้ย
บ้า ก็เขาเป็นน้องเด็กโรแมนติก
เออ
มาดูอีกหนึ่งชิ้น
ครับ
ดูแลผมต้องดูแลหน้า
อ่า
อย่างโอเลเองเนี่ยถ้าสังเกตนะโอเลจะเป็น
อ่า
Total Effect เนี่ยเขาจะเป็นขวดที่เป็นหัวปั๊ม
ครับผม
อ่าฮะ
สีตัวโลโก้ตัว packaging เนี่ย
ปั๊มนี่ปั๊มอะไร
หัวปั๊มปั๊มครีมเนี่ยปั๊มครีม
หัวปั๊มหัวปั๊มพี่
จะดึงเข้านกเข้าวงตลอดเนี่ยนะจ๊ะเพราะว่าสำหรับเทคโนโลยีที่เราเลือกใช้นะคะการประหยัดพลังงานในการผลิตแล้วก็ตัวพลาสติกที่เรามาใช้เนี่ยน้อยลงกว่าปกตินะคะโดยเฉพาะหัวปั๊มเนี่ยทำให้ประหยัดในการใช้พลาสติกเนี่ยลง
อืม
ครับ
ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองตันต่อปี
โอ้โห มันขนาดไหนวะพี่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเท่าไหร่
เราจะเทียบเป็นนามธรรมถามสิงโตดีกว่า
ไปถามสิงโตคือ
เออ
หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
ยี่สิบสอง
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 ตัน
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 หนึ่งร้อยยี่สิบสองตันถ้าเทียบเป็นนามธรรมประมาณเครื่องบินโบอิ้งลำใหญ่ๆลำหนึ่งเลย
พลาสติก โอ้โห
อ๋อ
โอ้ ใช่
ไม่น้อยนะ
อ๋อต้องให้เครดิตเขานะเขาผู้เชื่อถือได้เขาเป็นนักบิน
เออ
เออจริงจริง
อ่า
เออ
ต้องให้เครดิตนะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เอ
อ่า
อ
แต่เครื่องบินเครื่องบินโบอิ้งเป็นไงเครื่องบินโบอิ้ง
นะคะ ลำใหญ่ไหม
ที่เพิ่งตกไปไม่นานนี้
วัดเอง
อ๋อ ที่ข่าวเพิ่งตกไปลำใหญ่ๆเลย
เครื่องบินโบอิ้งที่เขาใช้โยน
โบลิ่งพี่นะโบลิ่ง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็คือเป็นสินค้าที่ทาง พี แอนด์ จี เนี่ยเรา ห่วงใหญ่ concern เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาเลยพัฒนาขึ้นมาจริงๆมีอีกหลายแบรนด์นะแต่วันนี้เราคัดมาเป็นไฮไลท์ก่อน
อ่าฮะ ได้
นะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยระหว่างพูดถึง Product กันไปพูดถึงกิจกรรมกันไปให้หนุ่มๆช่วยกันโหวตดีกว่า
อ่าฮะ
ดีไหมขอปากกากระด้ามเลยมาแล้วอ่านะคะหกข้อที่เราคิดว่าสำคัญติ๊กเลยด้านล่างเป็นเพศนะลูกนะติ๊กให้ถูกนะคะเป็นเพศชายนะคะ
ได้เลยครับผม
โอเคนะคะ
ปากกาหาย